ถ้าประชาธิปัตย์ คุณจุรินทร์ไม่สามารถเอาชนะการเลือกตั้งได้คุณจุรินทร์ก็ต้องลาออกนะครับโอกาสชนะมีไหมประชาธิปัตย์ยังมีฐานไม่พอโดยส่วนใหญ่ก็ยังไม่ไม่ชนะการเลือกตั้งเพราะไม่สร้างฐานพีระมิดให้มันครบนะครับหวังที่จะเพียงสสอย่างเดียว นะครับนั่นหมายความว่า แคนดิเดตที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยแต่ฝั่งประชาธิปัตย์ก็ไม่คุณอภิสิทธิ์ก็คุณจุรินทร์ก็มีอยู่แค่นี้ที่เดินเกมการเมืองตอนนี้นั่นหมายความว่าโอกาสที่คุณหญิงหน่อย จะส่งสัญญาณสหรัฐจะส่งสัญญาณสนับสนุนเจ๊หน่อยเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปผม ต่อให้เป็นโตโจไบเดนก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะอิทธิพลของ สหรัฐอเมริกายังไม่มีกำลังเพียงพอในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ที่จะแผ่อิทธิพลครอบคลุมยาวมาถึงเอเชียจนส่งผลทำให้เจ๊หน่อยได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกาจนเป็นนายกรัฐ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ <coughs> วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของสัญญาณของสหรัฐอเมริกานะครับที่มีรายงานข่าวนะบอกว่าเป็นข่าวจากวงในนะที่อาจารย์ไพศาลพืชมงคลได้โพสต์ข้อความบอกว่ามีการส่งสัญญาณหนุนเจ๊หน่อยนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ไปดูในเชิงปรากฏการณ์แล้วเจ๊หน่อยก็เดินทางไปพบกับแทมมี่แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกา นะครับเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ก็ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองคราวนี้ก็ปรากฏว่าพรรคของเจ๊หน่อย ก็มีการถามเทมมี่นะเทมมี่ก็บอกว่าสหรัฐอเมริกาจะมีการบริจาควัคซีนให้กับประเทศไทยอีกหนึ่งล้านโดส แต่ติดเรื่องเอกสารไปถามอนุทินชาญวีรกุลอนุทินบอกว่าไม่ทราบไม่มียังไม่เห็นเอกสารอะไรส่งมาจากสหรัฐอเมริกาต่อมานะครับ นักการทูตของไทยในสหรัฐอเมริกาก็ประสานกับเทมมี่จนเป็นที่มาทราบว่าเรื่องของเอกสารติดยาที่ติดค้างเนี่ยกำลังถูกส่งเข้ามานะสถานทูตไทยในสหรัฐอเมริกาจึงเป็นผู้ประสานงานและก็ยืนยันจากสถานทูตสหรัฐอเมริกาว่าจะมีวัคซีนจำนวนหนึ่งล้านโดสเข้ามายังประเทศไทยโดยเป็นวัคซีนของไฟเซอร์ นะครับในขณะที่อินเดีย นะครับก็รายงานล่าสุดก็จะทำการส่งวัคซีนจำนวนแปดล้านโดสไปในฝั่งของเอเชียหลังจากจีนเกิดการอินเดียนะฮะเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศแล้วห้าม มีการส่งออกวัคซีนเพื่อใช้วัคซีนนั้นในการรักษาคนอินเดียให้หายก่อน ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับก็ถ้าเป็นไปตาม ข่าวลือนะฮะหรือสายข่าวที่บอกว่านะครับ ทาง เจ๊หน่อย นะครับสุดารัตน์เกยุราพันธ์เดินทางไปเนี่ยเพื่อที่จะขอรับการสนับสนุนหรือส่งสัญญาณสนับสนุนเจ๊หน่อยเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับซึ่งก็จะมีการสกัด นะครับทักษิณสกัด ธนาธรก่อนหน้านี้ธนาธรก็ใช้หลักคิดเดียวกันฮะไปเดินสายเพื่อที่จะ ขอ นะครับเสนอตัวเป็นผู้นำประเทศรายต่อไป นะครับซึ่งเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับกระแสข่าวลือก็เกิดขึ้นว่าเจ๊หน่อยจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปมีการเอาไปเปรียบเทียบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีว่าเวลาไปไหนต้องพกเอกสารเป็นปึกๆต่างจากเจ๊หน่อยพก iPad อันเดียววิสัยทัศน์แตกต่างกัน นะครับพลเอกประยุทธ์พกพกเอกสารเป็นตั้ง นะครับตอนนี้ก็มีการวิเคราะห์ไปต่างๆนานาว่าตกลงเจ๊หน่อยจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปสหรัฐอเมริกาสนับสนุนเจ๊หน่อยจริงหรือไม่ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมอธิบายหุ้นส่วนอย่างนี้นะครับ เรื่องของกลยุทธ์ที่เจ๊หน่อยกำลังทำเขาเรียกว่ากลยุทธ์การหว่านล้อม นะครับกลยุทธ์การหว่านล้อมที่ว่าเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นทักษิณไม่ว่าจะเป็นธนาธรไม่ว่าจะเป็น เจ๊หน่อยเนี่ยเขาก็เดินกลยุทธ์เดียวกันโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทล็อบบี้ยิสต์เป็นผู้ประสานงานให้พบให้เจอเพื่อสร้างเครดิตเพื่อขอรับการสนับสนุนจากฝั่งของสหรัฐอเมริกา เอาละ ถ้าไม่รับการสนับสนุน <coughs> ก็เหมือนธนาธรก็ไม่รับการสนับสนุน <laughs> ก็สหรัฐก็ไม่เอาด้วย ถ้าได้รับการสนับสนุนนะจากใครจาก ประธานาธิบดีสมมติเอาประธานาธิบดีโจไบเดนในการสนับสนุนเจ๊หน่อยเลย เจ๊หน่อยจะเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยได้ไหม ไม่ง่ายนะ ไม่ง่าย นะครับถึงแม้จะสนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ง่ายเพราะอะไรทราบไหมฮะ เพราะว่าการจะมี ตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้รับการสนับสนุนจะต้องมีนักการเมืองมีพรรคการเมืองในสังกัดจำนวนมากและมีเงินจำนวนมหาศาลต่างจาก สหรัฐอเมริกา นะครับ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาอย่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เจ้าของโรงแรมเจ้าของคาสิโนเจ้าของบ่อนคาสิโนขนาดใหญ่เลย นะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลนะ ในการที่จะสู้ศึกเลือกตั้ง นะครับเจ๊หน่อยคงต้องใช้เวลา นะครับเจ๊หน่อยมีต้องถามวิธีง่ายๆหนึ่งเจ๊หน่อย มีเป็นเจ้าของพรรคการเมืองอย่างเพื่อไทยไหม หรือใกล้เคียงเพื่อไทยใกล้เคียงพลังประชารัฐมีหรือไม่กำลังจะตั้งอยู่ก็มีเอาขุนศึกไปบางส่วน นะครับยังไม่มีกำลังเพียงพอแต่ถึงแม้ว่าชื่อตอนนี้จะถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ก็ไม่สามารถนะครับยังไม่สามารถเพียงพอที่ผ่านมาเจ๊หน่อยเนี่ย นะครับ เคยเข้าร่วมกับพรรคพลังพลังธรรมไทยรักไทย เคยร่วมกับ ขอพรรคของทักษิณ <coughs> จนมาถึงเพื่อไทยจนออกมาจากเพื่อไทย นะครับแต่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ให้ประโยชน์กับพรรคเล็ก ต่อมาก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบพรรคเล็กก็จะสูญพันธุ์เจ๊หน่อยยิ่งลำบากนะเพราะพรรคเจ๊หน่อยยังไม่เกิดขึ้นเลยจะส่งเลือกตั้งตอนนี้ก็เป็นฐานที่จะทำการต่อสู้ก็เป็นเพียงกรุงเทพมหานครเท่านั้น นะครับ สหรัฐอเมริกาจะส่งสัญญาณขนาดไหนมันก็ยากจะสนับสนุนขนาดไหนก็ยาก เพราะอะไรเพราะยังไม่มีฐานทัพเพียงพอยิ่งใหญ่เพียงพอ นะครับที่จะส่งเสริมให้เธอเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้ามีบัตรเลือกตั้งสองใบบุคคลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ก็มีเพียงสามพรรคการเมือง แต่โดยส่วนใหญ่ก็สองพรรคการเมืองด้วยซ้ำมีฝั่งของทักษิณเขาก็เอาชัยเกษม ฝั่งของพลังประชารัฐบางคนถามว่าจะเอาบิ๊กป้อม พลเอกอนุพงษ์มาแทนหรือเปล่ายังไงก็พลเอกประยุทธ์เดินเกมอย่างเงี้ยนะครับในขณะที่ประชาธิปัตย์แน่นอนฮะ ในช่วงการเลือกตั้งคุณจุรินทร์เนี่ยยังไม่พ้นตำแหน่งสี่ปีนั่นหมายความว่าพอครบตำแหน่งสี่ปีถ้าประชาธิปัตย์ คุณจุรินทร์ไม่สามารถเอาชนะการเลือกตั้งได้คุณจุรินทร์ก็ต้องลาออกนะครับโอกาสชนะมีไหมประชาธิปัตย์ยังมีฐานไม่พอโดยส่วนใหญ่ก็ยังไม่ไม่ชนะการเลือกตั้งเพราะไม่สร้างฐานพีระมิดให้มันครบนะครับหวังที่จะเพียงสสอย่างเดียว นะครับนั่นหมายความว่า แคนดิเดตที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยแต่ฝั่งประชาธิปัตย์ก็ไม่คุณอภิสิทธิ์ก็คุณจุรินทร์ก็มีอยู่แค่นี้ที่เดินเกมการเมืองตอนนี้นั่นหมายความว่าโอกาสที่คุณหญิงหน่อย จะส่งสัญญาณสหรัฐจะส่งสัญญาณสนับสนุนเจ๊หน่อยเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปผม ต่อให้เป็นโตโจไบเดนก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะอิทธิพลของ สหรัฐอเมริกายังไม่มีกำลังเพียงพอในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ที่จะแผ่อิทธิพลครอบคลุมยาวมาถึงเอเชียจนส่งผลทำให้เจ๊หน่อยได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกาจนเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสน์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา